วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวเจ้าตัวนี้ นั่นมันนะคืออะไร ก็คือ Level Up Level Up Rider เดอเดอเดอโอ้โห ล่มเลยก็โอ้ยอ่ะมันคือเพลง มันคือทำนองของเพลงเปิดเรื่องนี้อ่ะ
エキサイエキサイ答えはエキサイエキサイ答えは One この手の中進むべき life 生きてくだけ。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Level Up Rider Series 01 Masked Rider Ex-Aid Action Game อ่ะ มาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับ กล่องจะดูใหญ่หน่อยเพราะว่าเขาจะมีตัวนี้แล้วก็มีตัวตันๆมาให้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ย 02 03 ถัดไปเนี่ยจะไม่มีตัวตันๆมาให้ แปลว่าถ้าเราอยากจะเล่นโดยที่เป็นเลเวล1ได้เนี่ย เป็นตัวนี้ได้เนี่ย เราต้องซื้อกล่องนี้ ต้องซื้อกล่องนี้บังคับซื้อเลยนะ ถึงไม่อยากได้ตัวนี้ แต่ถ้าอยากได้ร่างเตี้ยก็ต้องซื้อกล่องนี้ เนี่ยไม่เชื่อดู นี่คือ 02 มันไม่มีร่างอ้วนเตี้ยเลเวล1มาให้ ต้องเปลี่ยนเอาตัวนี้มาเล่น ดูนิสัยบันไดนับวันยิ่งชั่วร้าย <laughs> อ่ะจ้ะอ่ะแพ็กเกจนะ ด้านหน้าปึ๊บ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 ชื่อปึ๊บมีภาพไปเห็นข้างในข้างบนนี่ ตัวเตี้ยป้อม วิ่งออกมาจากชุดCast Off ไม่ใช่ Level Up นะครับปึ๊บ LVUR ย่อมาจาก Level Up Rider Series นะครับ อ่ะ ด้านข้าง นี่ท่าสวยๆ ของตัวฟิกเกอร์ ด้านหลัง ใครเห็นว่าทำอะไรได้นะ จากเลเวลนี้เป็นอย่างนี้ปั๊บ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 แล้วก็นี่นะ ถ้าจะซื้อตัวอื่นเล่นนะ ต้องมีกล่องนี้นะ ไม่งั้นจะกลายเป็นตัวอ้วนเตี้ยไม่ได้นะ นี่นะนะเขาบอกแล้วนะโอเค มาแกะกันเลย ครับแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันนะฮะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ Reviewman 1.5 กับสติ๊กเกอร์ไลน์ Review Man นิดนึง Review Man 1.5 คือซีรีส์หนังแปลงร่างที่พี่ Review Man ทำขึ้นมาต่อเนื่องจากซีซั่นที่ 1 ที่จบไปคราวก่อนนู้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังติดขัดในส่วนของตอนที่ 4 จะเร่งทำให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักก็คลิกตัว i เข้าไปดูได้นะครับ และก็สติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนนะ search ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เลยก็จะเจอ โหลดส่งเล่นกับเพื่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันขายดีอาจจะทำเซต2ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูของเล่นกันต่อ แกะพามนี่คู่มืออยู่นี้อยู่ข้างหลังแต่ไม่ต้องดูหรอกนะ ปกติไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้ว อ่ะ ประกอบไปด้วย ตัว เลเวล2นะครับ พาม ว้ายหน้าทิ่มเลย และ อันล่างอ้วนเตี้ยของเลเวล1นะฮะกลวงโบสิ้นดี <laughs> อาวุธ อันนี้โหมดดาบ อันนี้โหมดค้อน ชื่ออาวุธเขาคือกาชาคอนเบรกา นะฮะ ทำไมถึงสนใจลายนี้ก็ต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆชอบตัวนี้ อยากจะเก็บตัวนี้ นะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกตัวนี้เป็นผลพวง และก็มันมีการ level up เป็นเลเวล3ซึ่งมันสามารถเอาหุ่น เสริมอื่นๆมาสามารถรวมกับตัวนี้ได้ ก็เป็นอีกร่างหนึ่งซึ่งมันชอบอะชอบมันเหมือนกัน รวมร่างหุ่นดีอะไรประมาณนี้มันอารมณ์ก็อารมณ์คล้ายๆแบบไอ้กรอบผลไม้ของไก่มั่วแหละคิดว่านะ แต่ก็อยากได้อะเพราะว่าไอ้ของไอเซดรู้สึกจะเป็นหุ่นยนต์ตัวเตี้ยๆเอามารวมประกบกับเขาส่วนของเกนมุก็เป็นจักรยาน แล้วรู้สึกอนาคตมันจะมีดราก้อนด้วยมันจะมีมังกรด้วยอยากรู้มันจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับอ่ะมาดูลูกเล่นกันดีกว่าเนาะดูรายละเอียด detail ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งดูจุดขยับดูหน้าดูตาเขาหน่อย ดูสิ พี่ริวแม้ว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะคือปกติไม่ใช่ คนเก็บของเล่นสายโมเดล figure อะไรพวกนี้อยู่แล้ว อย่างพวก SHF เนี่ยไม่ต้องพูดเลยไม่เก็บเลย <laughs> นะฮะเพราะว่า มันเป็นอารมณ์ของสะสมมากกว่าของเล่นนะเนาะก็คือมันไว้โพสท่าถ่ายรูปสวยๆมากกว่าที่จะเอามาประกอบร่างเปลี่ยนร่างอะไรเงี้ยพี่ริวแมนชอบคือถ้าจะเก็บของเล่นไอ้จำพวก figure พวกนี้จะต้องทำอะไรได้มากกว่าการขยับ คติของพี่รีวิวแมนเองนะ เพราะฉะนั้น SHF จึงไม่ใช่ target หรือว่าไม่ใช่เป้าหมายของพี่รีวิวแมนเลย นะครับอ่ะ แวบหมุนได้ หมดเลยถ้าไม่ติดไอ้หน้านี้ <laughs> นะฮะ ข้อศอกนะครับงอได้ งอได้90องศาเลย นะ ตรงนี้หมุนได้รอบเลยนะครับ หมุนได้รอบเลย นะ นี่คอก็นะฮะ เป็นไรเมาเหรอเอ็กเซเมาดีก็ดูโหจับหมุนอยู่นั่นน่ะอ๋อโทษไม่จับแล้วเฮ้ยพูดได้ไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่ะครับแล้วก็ตรงหน้าอกไอ้ตรงหน้าอกฮะรายละเอียดดีนะเหมือนในหนังเลยแถบเลือดเอ้ยนี่เป็นดาบเป็นค้อนนะปุ๊บปุ๊บมีปุ่มกด เขาเป็นพลาสติกใสครอบก่อนอีกทีนะ ครอบข้างในอีกทีนะครับ ลวดลายในตัวก็สวยรายละเอียดของ Gamer Driver ก็โอเคเลยอ่ะ เนี่ย Gamer Driver เห็นป่ะอุ้ยเป๊ะเพียงแต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้สลัก รูปของไรเดอร์ไปเท่านั้นเองแค่นี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับพี่รีวิวแมนอันนี้ slot holder นี่เป็นตลับเกมเสียบอยู่2อัน ดูตูดดูอุ้ยขี้ได้ด้วยว้ายไม่ใช่ทะลึ่ง <laughs> มันรูน็อตไม่ใช่รูตูดขามาดูขา อันนี้งอได้ถึง <laughs> อย่างนี้เลยเพราะว่ามันเอาไว้เก็บในอยู่ในโหมดต้วมเตี้ยมตัวเตี้ยนะ ปึ๊บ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  ด้านหลัง ตรงนี้อันเนี้ยในหนังเนี่ยเขาจะไม่มีลูกตาในเขาจะเป็นไม่มีตาสองอันเนี้ยมันไม่งั้นมันดูตลกไปเนาะในหนังเขาตัดออกนะฮะ โอเคแล้วก็ตรงนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เพื่อใช้ในการประกอบเข้าสู่ร่างเลเวล1เลเวล2อ่ะทีนี้ขอพูดถึงการออกแบบหน่อยครั้งแรกที่เห็นเนี่ยสงสัยมากถึงมากที่สุดว่า เฮ้ยมันจะมีไอ้หน้าเริ่มมาเทิมติดอยู่ทำไมแหวะ เนาะก็แบบ พอมาเห็นของเล่นแล้วก็อ๋อ รู้แล้วเอาไว้เล่นกับของเล่นได้เท่านั้นเองจริงๆคือต่อให้การ level up จากโหมดเตี้ยเป็นโหมดตัวโตเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีหน้าตรงนี้ติดนึกออกปะที่เขาให้มีหน้าตรงนี้ติดเนี่ยเพื่อจะเอามา adapt กับตัวของเล่นไงว่าโอ๊ยนี่เราหุบเข้าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเรากลายเป็นอีกเลเวลหนึ่งได้นะขายของเล่นได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ figure ที่เขาออกมาเนี่ยมันต้องมีลูกเล่นมากกว่า บิดท่าได้เนาะเพราะว่าตั้งแต่ Double มาแล้วก็อะไรนะแยกเป็น2สีผสมกันได้โอสเอยก็แยกเป็น3ส่วนได้โฟเซ่ก็ประกอบสวิตช์นู่นนี่นั่นได้นะยาวมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาต้องมีลูกเล่นไม่มีลูกเล่นเขาจะให้หลานเล่นไม่ใช่แต่โพสท่าสักอันหนึ่งลองใส่อาวุธใส่อาวุธไม่ให้ดูนิ้วมือเลย นิ้วมือก็ คือทุกซีรีส์นี้เหมือนกันหมดคือมือเขาจะแบ่งเป็น2ส่วน2นิ้วงอ2นิ้วงออย่างนี้เหมือนกันหมดนะฮะตั้งแต่ดีเคดแล้ว
อ่ะแล้วก็กำ ใส่ไปเลยสองอัน
จริงๆได้อันเดียวนะ <laughs> เพราะมันคือการเปลี่ยนโหมดของอาวุธมันไม่ใช่อาวุธ2ชิ้นนะฮะ มาซีมาซีมาซี มาซีอ้าวหลุด อย่าห้าวนะฟันนะฟันนะฟันนะ ฟันนะฟันเลยฟันเลย นี่พูดไม่รู้เรื่องตบกระบาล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 เลยลูกเล่นต่อมาถือเป็นจุดขายของซีรีส์นี้ก็ว่าได้ก็คือการ level down เป็นเลเวล1แล้วก็ level up เป็นเลเวล2มาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการนะ ก็ดันหัวนี่ขึ้นมาก่อนปั๊บให้ดังแก๊กนี่นะมันจะมีเสียงลงล็อกของเขาอยู่เนี่ยดัน ปึ๊บให้ดังแก๊กเลยนะมันจะได้ล็อกนะครับจากนั้น นี่มาดูตรงนี้หมุน หมุนให้เป็นอย่างนี้ หมุนให้เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ พับอย่างนี้เลย พับ ขานี้เอาไว้อย่างนี้ เอาไว้อย่างนี้ นะครับ ปั๊บมือก็ลงมาตรงๆธรรมดา ตรงนี้ธรรมดา ปั๊บ โอเคแล้วก็ งอหัวลงมานิดนึงนะฮะอ่ะ ทีนี้เรามาดูข้างหลังอันเปลือยเปล่าของเขา เขาจะมี ที่ล็อก ตรงนี้อยู่ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะพอดีกับรูนี้นะครับ เสียบเขาเข้าไป ปึ๊บเสียบไปแล้ว นะ ตรงนี้จัดระเบียบให้ดีเท้าเนี่ยเราจะงอจะดัดอะไรของเราก็ได้แล้วแต่เอาให้มัน เข้าระเบียบเข้าช่องให้มันไม่โผล่มา อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับผมเลเวล1ขยับอะไรได้บ้างได้แค่แขนเลยตรงนี้เขาล็อกมันตายตัวหมดขยับอะไรไม่ได้นะฮะงองแนงน้องแนงน้องแนง <laughs> ว้ายแขนหลุดเนี่ยตัวล็อกของเขามันเป็นแค่แบบ เป็นแค่ไอ คู่ๆอย่างเงี้ยธรรมดาเอง นะ มันหลุดได้ไม่เป็นไรครับเพื่อที่จะแบบเหวี่ยงแขนได้ว้ายหลุดอีกแล้วเพื่อที่จะเหวี่ยงแขนได้แบบกว้างขวางนะฮะท่าดัดท่าได้อะไรได้ นะ โอ้อุ๊ยอายอุ๊ยตายตายอายจุงเบยตัวเตี้ยไม่ใช่ละ อ่ะใส่อาวุธหน่อยใส่อาวุธหน่อยอ่ะร่างนี้อาวุธอันนี้ก็ มือเขาขยับไม่ได้ แล้วก็ยัดเขาลงไปตรงๆเลย ปึ๊บ มันจะดูแน่นกว่าร่างเมื่อกี้อีกนะ นะฮะ ป้องแนว ป้องแนวป้องแนวให้ดูรอบด้าน จริงๆอย่าไปดูด้านหลังเลยทุเรศทุเรศอุ้ยยังไม่เสร็จขอโทษนี่มันเว้าตรงนี้โถพี่ริวแมนแกะตรงนี้ครับแต่แกะตรงนี้ด้วยโถประถัง อ่ะเนี่ย แงะเข้าออกมานะฮะแงะเข้าออกมาก่อนลืมอ่ะขอโทษครับ
ตลอดเลยตลอดพี่รู้ไหมตลอด
ก็ว่าทำไมมันโล่งๆอ่ะนี่หน้าอกติดเขาเข้าไป ชวิง สมบูรณ์แล้วเนี่ยถูกต้องแล้วLet's a game much game much game What's your name? I'm a Kamen Rider. วิ่ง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  ปึ๊บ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 พังตัวอะไรเนี่ยผีเกาะหลัง วิญญาณตามติด Insidious อ๋อ ให้ดู detail รายละเอียดเข็มขัดก็โอเคนะ ดูสิ เห็นปะ ก็ทำละเอียดดีนะครับ มาเรามาได้เฮนชินกลายร่างสู่เลเวล2กันทำท่าแบบหนังหน่อยอ๋อ ได้เฮนชิน ปะชวบกาจ้าโอ้แขนหลุด Mighty jump mighty kick mighty mighty action เอ็ก วายครับก็จบลงมาแล้วครับสำหรับการรีวิว Level Up Rider Series 01 Masked Rider Ex-Aid นะครับผมสำหรับตัวซีรีส์นี้เนี่ยน่าจะเก็บยาวๆเลยแน่นอนว่าตัวนี้ได้ดูต่อแน่นอนสไนท์ก็น่าจะเก็บนะฮะเกนมุกก็คิดว่าจะเก็บก็ยังไม่รู้ว่าจะยาวแค่ไหนก็เอาเท่าที่เราไหว แล้วก็เท่าที่เราชอบบางตัวไม่ชอบก็อาจจะไม่เก็บแต่ว่าหูยโดนใจแทบทุกอย่างเลยทั้งตัวฟิกเกอร์ตัวของเล่นตัวอาวุธตัว ตลับเกมโอ้มันเยี่ยมมากเลยจอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของพี่รีวิวแมนด้วยนะจอดโอเคก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆใน channel แล้วก็กด Subscribe ให้พี่รีวิวแมนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมก็ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ข้าคือผีหัวขาดตุ้มตุ้ยเอาร่างกายมาให้ข้าเอาหัวมาให้ข้าสิดีๆหน่อยเจ้าผีหัวขาดหน่อยเนี่ยเจ้าบัคสเตอร์ผู้ชั่วร้ายอาจ้าเอาดาบหล่นว้ายอับอายขายขี้หน้าไปดีกว่าเงี้ย